เดี๋ยววันนี้เราจะมารีวิวเกมที่ชื่อว่า
Shadow in the Forest ค่ะ
อุปกรณ์ในเกมนี้นะคะ เราจะมีเจ้าตัวเนี่ยที่เขาเรียกว่า shadowing เนี่ยทั้งหมด หก ตัวนะคะ ซึ่งแต่ละตัวเนี่ยจะใส่หน้ากากด้วยนะ แล้วเขาจะมีหน้ากากเนี่ยมาให้เด็กๆเนี่ยเพิ่มอีก สอง อันเผื่อว่าแบบเด็กๆทำหน้ากากหายนะ ซึ่งเราสามารถเปลี่ยนหน้ากากเขาได้ด้วยนะคะเนี่ยอย่างเช่นเราแบบสามารถถอดหน้ากากตัวนี้แล้วเราก็อยากจะแบบใส่หน้ากากเจ้าหัวใจอันเนี้ยเข้าไปให้เขาแทนก็ได้ นี่น่ารักมากเลยนะคะ สามารถแบบกลับหัวกลับหางได้ ซึ่งเด็กๆเนี่ยสามารถเลือกได้เลยว่าอยากจะใส่หน้ากากให้เขาแบบไหนในเกมนี้นั่นเอง แล้วก็จะมีเจ้าตะเกียงนะคะ เจ้าตะเกียงตัวนี้มันจะมีสวิตช์เปิดปิดนะคะ อยู่ตรงท้ายนะ ถ้าเกิดสมมติว่าของใครที่เล่นสักพักแล้วแบตหมดนะคะ ก็สามารถเปลี่ยนฐานได้ที่ข้างหลังนี้นะคะ นี่อันนี้เวลาที่เราเปิดตะเกียง แล้วก็จะมาพร้อมเจ้าลูกเต๋า ซึ่งลูกเต๋าวันนี้เป็นลูกเต๋าที่เขาเรียกว่า อ๋อ เป็น มันจะสะท้อน มันจะเรืองแสงได้ด้วยนะคะ ซึ่งอันนี้เด็กๆสามารถเอาไปแบบให้มันไปตากแดดก็ได้นะคะ ถ้าเกิดว่ามันเรืองแสงน้อยหรือจริงๆทริคในเกมนี้ก็คือเวลาที่แสงเนี่ยมันมันเหมือนมันอ่อนลงเนี่ยให้เรามาเปิดแล้ววางใกล้ๆกับกับ กับไอตัวตะเกียงเนี่ยนะคะ มันก็จะเหมือนแบบเอ่อเหมือนเป็นการชาร์จไฟเพิ่มขึ้นนะคะนั้นเนี่ยบางทีก่อนเล่นเนี่ยให้เด็กๆวางอยู่ใกล้ตะเกียงแป๊บนึงนะคะตอนเล่นนะคะให้ให้เขาเหมือนแบบเวลาที่เราเดี๋ยวในเกมนี้เราจะต้องดับไฟเล่นแล้วเลือกเต๋าเนี่ยมันก็จะเรืองแสงขึ้นมาฉากต่างๆในเกมนี้นะคะ ก็จะมีเช่าพวกเหล่าต้นไม้นี่ ซึ่งก็จะมี detail ด้วยนะ อย่างเช่นตรงนี้ก็จะมีแบบมีนกเขาแมวเนี่ยแอบอยู่นะคะ ซึ่งเราก็จะประกอบนะคะเนี่ยมันจะมีสองชิ้นนะคะ เป็นแบบบนล่างนะคะ เราก็จะประกอบอย่างเงี้ยเพื่อให้เป็นต้นไม้หรือเป็นเสาหินที่จะมีในฉากนะคะ บางอันก็น่ารักมากนี่ อย่างเช่นต้นนี้เนี่ยมีเป็นเห็ดด้วยนะเนี่ยมีเห็ดซ่อนอยู่นะคะ ซึ่งเดี๋ยวจะเป็นฉากให้เจ้าเจ้าตัวจิ๋วของเราเนี่ยไปซ่อนตามมุมต่างๆ จะเห็นว่าเด็กๆจะเห็นว่าต้นไม้แต่ละต้นนะคะ หรือเสาแต่ละเสาเนี่ยก็จะมีมุมให้อยู่เนี่ยทั้งหมดสี่มุมนะคะ ซึ่งเดี๋ยวเราจะมีเด็กๆของเราเนี่ยเจ้าตัวจิ๋วของเราเนี่ยจะไปซ่อนตามมุมต่างๆเหล่านี้นั่นแหละซึ่งอันนี้จะเป็นบอร์ดตรงกลางของเรานะคะ ซึ่งเด็กๆจะเห็นว่าตรงนี้มันจะมีทางเดินใช่ไหมคะ เกมเกมนี้เดี๋ยวเราจะเล่นเนี่ยจะแบ่งเป็นสองทีมนะคะ จะมีหนึ่งคนค่ะที่เป็น seeker ซึ่งจะควบคุมตะเกียง ซึ่งเขาจะเดินนะคะ ไปตามทางต่างๆนะคะ เพื่อจะตามหาใคร จะตามหาเจ้าตัวจิ๋วเจ้าตัว shadowing พวกนี้เนี่ยแหละนะคะ ซึ่งเดี๋ยวเขาจะซ่อนอยู่ในป่าแห่งนี้นะคะ ซึ่งจุดเริ่มต้นของคนที่เป็น seeker หรือตำแหน่งตะเกียงอ่ะก็คือจะเป็นจุดที่เป็นก้อนหินสีแดงสี่มุมด้านไหนก็ได้นะคะ สมมติหญิงขอวางเริ่มที่ตรงนี้นะคะ เวลาเขาเดินเนี่ยเขาจะเดินไปตามทางแบบนี้ ซึ่งจริงๆถ้าเห็นว่าตรงตะเกียงอ่ะจริงๆมันจะมีสัญลักษณ์ลูกศร เห็นลูกศรตัวนี้ไหมนะคะ เวลาที่เขาเดินไปทางไหนเนี่ยให้เอาลูกศรเนี่ยวางชี้ไปทางนั้นด้วยนะคะ เพื่อเป็นการเตือนว่ากำลังเดินไปอยู่ทางไหนนะคะ เพราะว่าในเกมเนี้ยเวลาที่สมมติถ้าเขาเดินอยู่เนี่ยเขาไม่สามารถเดินถอยหลังได้นะ ยกเว้นว่าเดินมาถึงจุดที่เป็นก้อนหินสีน้ำตาล เมื่อไหร่ที่เดินก้อนหินสีน้ำตาลเนี่ยหมายถึงเขาเปลี่ยนทิศทางได้แปลว่าเขาจะเดินไปอ่าไปทิศทางนี้ไปทางขวาได้ไปทางซ้ายได้หรือจะเดินกลับหลังก็ได้อ่าอันนี้คือเป็นจุดที่เปลี่ยนทิศทางนั่นเองนะคะอันนี้เป็นทางเดินของ Seeker นะคะ ส่วนช่องกลมๆที่เหลือตรงเนี้ยเดี๋ยวเราจะเอาต้นไม้นะคะทั้งหมดเนี่ยนะคะอ่าเอามาวางตรงนี้เลย ซึ่งมันจะวางได้พอดีเลยทั้งหมดสิบช่อง อ่าเรียบร้อยแล้วพอเรา set up เริ่มต้นเสร็จหน้าตาก็จะเป็นประมาณนี้นะคะ ส่วนเวลาที่เราเล่นเนี่ยอีกฝั่งหนึ่งค่ะ ซึ่งเป็นเจ้าตัวจิ๋วเนี่ยเรามีเจ้าตัวจิ๋วทั้งหมดหกตัวใช่ไหมนะคะ เด็กๆเนี่ยสามารถเลือกตัดสินใจได้ก่อนเลยว่าเราจะเล่นเจ้าตัวจิ๋วเนี่ยทั้งหมดกี่ตัวนะคะ ในเกมเนี่ยเขาแนะนำว่าอย่างน้อยเนี่ยให้เล่นอย่างน้อยสามอย่างน้อยสามตัว ซึ่งสมมติเดี๋ยวในเกมเนี่ยเดี๋ยวหญิงจะเล่นมีหญิงพี่เล็กแล้วก็น้องอิง ซึ่งเดี๋ยวพี่เล็กเนี่ยเขาจะเล่นเป็น Seeker นะคะ ส่วนหญิงกับน้องอิงเนี่ยก็จะเป็นตัว Shadowing ซึ่งเดี๋ยวหญิงจะเล่นทั้งหมดเนี่ยสี่ตัวนะคะอ่าซึ่งเจ้าสี่ตัวเนี่ยเวลาที่เราเริ่มเล่นนะคะ เด็กๆเนี่ยไม่จำเป็นต้องตัดสินใจนะ ไม่ใช่แปลว่าแบบหญิงควบคุมสองตัวนี้แล้วน้องอิงควบคุมสองตัวนี้คือทีมที่เป็น Shadow เนี่ยคือขอเรียกสั้นๆว่า Shadow แล้วกันเนาะทีมเป็น Shadow เนี่ยคือเราจะคุมทั้งสี่ตัวเลย ซึ่งเริ่มต้นเนี่ยเราอยากจะวางเขาตรงต้นไม้ต้นไหนก็ได้นะคะ เพียงแต่ว่าห้ามยืนที่เดียวกัน อย่างเช่นยืนอย่างเงี้ยไม่ได้นะคะ ต้องยืนคนละต้น ซึ่งสมมติว่าเราตกลงกันแล้วนะคะว่าเราจะยืนแบบนี้ก็แล้วกัน นะคะอ้าวไปหลบนี่ นะคะอุ้ยตรงนี้จะเห็นไหมอ่าสมมติอย่างนี้ไปหลบตรงนี้แล้วก็ไปหลบตรงนี้นะคะอ่าอย่างเงี้ยคือ set up เริ่มต้นนี้เห็นไหมตัวที่หนึ่ง สอง สามแล้วก็สี่นะคะอันเนี้ยคือ set up เริ่มต้นทีนี้วิธีการเล่นค่ะเราจะเริ่มจากสลับกันเล่นทีละฝั่งนะฝั่ง Seeker จะเล่นก่อนอุ้ยเจ้าตัวนี้ไม่ดีเลยอะเอามาหลบตรงนี้หญิงขอเปลี่ยนไว้ทางนี้แล้วกันนะคะ เกมเนี่ยนะคะจุดประสงค์ของการเล่นก็คือว่า Seeker เนี่ยต้องพยายามหาเจ้าตัว Shadow ทั้งสี่ตัวให้เจอเมื่อไหร่ก็ตามที่เขาหาเจอเนี่ยการหาเจอในเกมนี้คือเวลาที่ Seeker เดินนะคะสมมติเดินกึ๊บตึ๊บเวลาเล่นน่ะเกมนี้สิ่งสำคัญมากเลยต้องปิดไฟเล่นให้มืดยิ่งมืดเท่าไหร่เนี่ยจะยิ่งดีเพราะเราจะเห็นแค่แสงนะคะจากตะเกียงที่มันโผล่มากับอีกอย่างหนึ่งคือเราจะเห็นแค่หน้ากากของเจ้า Shadow เนี่ยที่มันแบบโผล่ออกมาเท่านั้นเองกับลูกเต๋าเนี่ยที่มันเรืองแสงนะคะอ่าตอนตอนนี้อันนี้อธิบายหญิงขอเปิดไฟให้ก่อนเนาะเดี๋ยวเดี๋ยวจะได้เห็นว่าลูกเต๋าเนี่ยเวลาที่เดินหรือว่าเกมมันดำเนินไปมันเป็นยังไงแล้วเดี๋ยวตอนที่เล่นจริงๆอันนั้นเดี๋ยวเราจะปิดไฟเล่นนะคะซึ่งในเกมนี้ Seeker เนี่ยเดี๋ยวเขาพยายามจะเดินเมื่อไหร่ก็ตามถ้าแสงเขาเนี่ยมันเอ่อ มันผ่านไปแล้วมันเห็นเจ้าตัว Shadow เมื่อไหร่ก็ตามที่ Shadow ตัวไหนโดนแสงหูในเกมนี้ Shadow เขากลัวแสงมากเลยไม่อยากโดนแสง ตัวไหนที่โดนแสงเนี่ยเขาจะต้องโดนดึงหน้ากากออกนะคะแล้ว Seeker เนี่ยก็จะเก็บเจ้าตัวหน้ากากไว้นะคะ เมื่อไหร่ก็ตามที่หน้ากาก Seeker เก็บได้ครบสี่อัน Seeker จะชนะเลยนะคะ ตัวไหนเนี่ยที่โดนถอดหน้ากากเนี่ยเขาจะเดินไม่ได้นะ เขาจะห้ามกระดุกกระดิกเขาจะต้องยืนอยู่ตรงนั้นนะคะ ต้องรอจนกว่าเพื่อนเนี่ยเดินมาช่วยนะคะ เกมนี้มันจะคล้ายๆมีความแปะแข็งนิดนึงมีใครเคยเล่นแปะแข็งไหมแปะแข็งก็คือหมายถึงว่า หน้ากากตัวนี้เมื่อไหร่ที่ถอดออกใช่ปะเขาจะวาง Seeker จะเก็บไว้ แต่เมื่อไหร่ก็ตามถ้ามีเพื่อนเนี่ยเดี๋ยววิธีเพื่อนเนี่ยเดินมานะแล้วเดินมาเจอกันเมื่อไหร่อะค่ะเขาอะจะได้หน้ากากคืนนะคะ แล้วอย่างเงี้ยจะสามารถขยับได้อ่าเมื่อกี้เรารู้วิธีไปแล้วว่า Seeker ชนะยังไงอ้าวแล้วตัว Shadow ล่ะ Shadow ค่ะในเกมนี้คือเขาต้องพยายามไปอยู่ต้นไม้ต้นเดียวกันคำว่าต้นเดียวกันคืออาจจะอยู่อย่างนี้ แบบนี้คืออยู่คนละด้านอย่างเงี้ยถือว่าต้นเดียวกัน เมื่อไหร่ทั้งสี่ตัวอยู่ต้นเดียวกันอ่านะคะ Shadow เขาจะชนะเลย อันนี้คือเงื่อนไขการชนะของ Shadow นั่นเองนะคะอ้าวทีนี้เดี๋ยวมาดูกติกาการเดินของแต่ละตัวกันค่ะว่ามันมีวิธีแล้วก็ข้อห้ามอะไร ทีนี้เริ่มเกมค่ะ Seeker เมื่อกี้เขาบอกว่าเขาจะเริ่มก่อนใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้น Seeker เริ่มก่อนเสมอ Seeker จะทอยลูกเต๋าอ่าทุกคนทอยได้หนึ่งนะคะ Seeker จะเดินได้หนึ่งช่อง ทีนี้เฉพาะตาแรกถ้า Seeker ทอยได้หนึ่งโอ้โหโชคร้ายจังเดินได้น้อยหน่อยเขาจะได้ทอยอีกครั้งหนึ่งนะคะ แต่ตาอื่นๆถ้าทอยได้หนึ่งก็คือเดินได้ช่องเดียวนั่นเองนะคะอ่านี่โชคร้ายทอยได้หนึ่งอ่ะทอยอีกครั้งหนึ่งอ่ะได้ได้หกเขาก็จะเดินช้าๆหนึ่งเห็นใครไหมอ่าสองสมมุตินะคะอ้าวจ้าเอโหตัวนี้หลบไม่เนียนเลยนะคะ อย่างเงี้ยถ้าเห็นปุ๊บอะค่ะก็จะโดนถอดหน้ากากมาเก็บเอาไว้นะคะ แล้วตัวนี้ก็จะแข็งอยู่ตรงนี้นะคะ แล้วก็เขาก็อาจจะตัดสินใจจะเดินไปทางไหนดี ทางนี้หรือทางนี้สมมติเดินทางนี้สามอ่า สี่ซึ่งตัวเนี้ยนะคะ ตอนที่เราเล่นจริงๆ เวลาปิดไฟมืดอะเราต้องสังเกตดูว่าไฟเนี่ยมันผ่านแล้วไปเห็นตัวนู้นไหมนะคะ ซึ่งถ้าสมมติบางทีต้นไม้มันอาจจะอยู่อย่างนี้อะไรอย่างเงี้ย มันอาจจะบังพอดีอุ๊ยไม่เห็นนะคะสามแล้วนะสี่อ่านะคะอุ๊ยอย่างเงี้ยปื๊ดอย่างเงี้ยถ้าเราดูลายแสงนะคะ พอดีตัวนี้เราสว่างเราอาจจะไม่เห็นลายแสงเพราะนี่หญิงไม่ได้เปิดไฟด้วยนะคะ จริงๆเล่นจริงๆคือก็คือต้องเปิดนะคะ เปิดปุ๊บเนี่ยอย่างเงี้ยถ้าปุ๊บอย่างเงี้ยก็อย่างเงี้ยตัวนี้ก็จะโดนจับสี่อ่ะตัวนี้ก็จะโดดทนถอดหน้ากาก นะสมมติโดนโอ้โหสมมติรอบแรกโดนถอดหน้ากากไปแล้วสองตัว ห้าแล้วก็หกอย่างเงี้ยหกปุ๊บจบนะคะ ที่ตาของคนที่เป็น Seeker ทีนี้กลับมาที่ตาเด็กๆละนะคะ สมมุติว่าเด็กๆ สมมุติในทีมมีสองคนนะคะ ก็ต้องปรึกษากันว่าจะเดินยังไงทีนี้การเดินของเด็กๆอะค่ะจะเดินกี่ช่องก็ได้นะคะ เดินกี่ช่องก็ได้โดยที่ห้ามเดินแล้วผ่านแสง ซึ่งอย่างเงี้ยถ้าเรามองนะ อย่างเงี้ยแปลว่าเด็กคนนี้เขาจะวิ่งแล้วแบบวิ่งผ่านอย่างนี้ได้ไหมไม่ได้นะ เพราะว่าไม่งั้นอย่างเงี้ยเขาก็จะโดนแสงไง เพราะฉะนั้นเนี่ยเขาก็อาจจะต้องเดินอ้อม อย่างเช่น สมมุติว่าเขาอยากไปช่วยเพื่อนคนนี้ใช่ไหมคะเขาอาจจะเดินอ้อมไปหลบตรงนี้ไว้ก่อนนะคะ ไปหลบไว้ข้างหลัง นะคะอ่าไปหลบไว้ข้างหลังตรงนี้นะคะ หลบหลังต้นไม้เห็นไหม เนี่ยเขาอาจจะเดินนะคะแล้วก็ไปหลบหลังต้นไม้ตรงนี้ไว้ก่อนเพื่อเมื่อไหร่ก็ตามที่แสงตะเกียงตะเกียงมันหายไปอ่ะเขาจะได้เดินไปเจอเพื่อนนะคะอ่าตัวนั้นอาจจะเดินไปทางนี้อ้าวแล้วตัวนี้ล่ะวิ ตัวนี้อุ้ยอุ้ยอันนี้อาจจะเห็นนะเนี่ย อ่าอาจจะเห็นนะเนี่ยตะเกียงเนี่ยวิถ้าอย่างนี้น่าจะเห็นวิสงสัยจะโดนถอดสามอันเลย <laughs> อันนี้เมื่อกี้วาง setup ตอนแรกไม่ค่อยดีเท่าไหร่อ่ะอย่างเงี้ยค่ะอย่างเงี้ยเด็กๆก็คือจะวิ่งนะคะตัดสินใจช่วยกันเลยนะคะไม่ว่าจะเล่นกี่คนก็ตามก็จะช่วยกันคิดว่าเอ๊ะเราจะไปหลบตรงไหนดีอาจจะวิ่งไปแล้วปุ๊บอย่างเงี้ยก็ผ่านปุ๊บจบก็กลับมาที่ตาของ Seeker นะคะ Seeker ก็เหมือนเดิมค่ะจะทอยลูกเต๋าแล้วตัดสินใจว่าจะไปทางไหนอ่ะสมมติ Seeker ได้สามนะคะซึ่งเขาอยู่ตรงเนี้ยจำได้ไหมที่เมื่อกี้บอกคือเปลี่ยนทิศทางไม่ได้สมมติ Seeker ต้องเดินไป หนึ่ง สองเดินนำหน้าต่อสมมติสามเขาจะบอกว่าอุ๊ยไปทางนี้ อ่าพอ Seeker จบทางนู้นเสร็จปุ๊บกลับมาที่ตาเด็กๆอ้าวเด็กๆทำไงได้ ไปละอ่าเมื่อกี้ตัวนี้ที่ไหนซ่อนอยู่ตรงนี้ชึบวิ่งมาหาเมื่อไหร่ก็ตามวิ่งมาเจอกันค่ะซึ่งอย่างเงี้ยแสงน่าจะไม่เห็นเพราะว่าปุ๊บต้นไม้เอ่อหินก้อนนี้น่าจะบังเมื่อไหร่ก็ตามที่เจอปุ๊บเนี่ยเขาจะได้ใส่หน้ากากกลับไปทันทีเอาที่เมื่อกี้โดนยึดได้คืนซะแล้วนะคะแต่เมื่อไหร่ก็ตามที่ที่ตัวไหนที่โดนที่ได้หน้ากากกลับคืนนะคะเขาจะต้องหยุดอยู่ตรงนั้นหนึ่งตาไม่ใช่ว่าวิ่งไปเจอเพื่อนแล้ววิ่งต่ออย่างเงี้ยไม่ได้นะเพราะฉะนั้นต้องเป็นรอบหน้าถึงจะวิ่งไปเจอเพื่อนนะคะถึงจะวิ่งไปหาเพื่อนต่อนะคะเกมเนี่ยจะดำเนินอย่างเงี้ยไปเรื่อยๆนะคะสลับกันไปมาจนกระทั่งเงื่อนไขการชนะของใครก่อนอ่าอย่างที่บอก Seeker นี่ถ้าได้หน้ากากครบสี่อันชนะเลยหรือเด็กๆเนี่ยถ้าวิ่งมาเจอครบ ต้นไม้ต้นเดียวกันสี่คนก็ชนะเช่นกันนะคะเดี๋ยวเราไปดูบรรยากาศการเล่นจริงๆกันค่ะว่าเวลาปิดไฟมืดๆแล้วเวลาที่เราแบบมองไม่เห็นหรือว่าเห็นเฉพาะแบบไฟที่มันสะท้อนออกมาเนี่ยเกมมันจะสนุกและก็ตื่นเต้นสำหรับเด็กๆแค่ไหนอ่านี่หญิงจะลองถ่ายแบบตอนที่มืดให้ดูนะคะว่าแบบสมมติเนี่ยเจ้าตัวจิ๋วตัวนี้จริงๆอ่ะมันมันหลบอยู่ตรงนี้นะ อ่าเพราะนั้นจริงๆตรงเนี้ยแสงอ่ะจริงๆมันจะไม่โดนนะถ้าเกิดว่ามุมของต้นของตัวเสาตัวเนี้ยมันบังใช่ปะซึ่งถ้าคนที่เขาเป็น Seeker ค่ะเขายืนอยู่ตรงเนี้ย อ่าอย่างเงี้ยก็คือจะไม่เห็นนะจนกว่าจะแบบสมมติเดินปุ๊บ อย่างเงี้ยอ่ะถ้าอย่างเงี้ยจะเอ๋คือแสงเนี่ยปะทะหน้าอย่างเงี้ยคือเจอแล้ว อย่างเงี้ยแปลว่า Seeker คือหาเจ้าจิ๋วตัวเนี้ยเจออ่าแต่ถ้าเมื่อกี้ยังไม่เดินมาเกิดสมมติตอนที่อยู่ตรงทางแยกตรงเนี้ยเขาตัดสินใจที่จะแบบเดินไปทางอื่นอย่างเงี้ยก็จะรอดเลยจะไม่เห็นเจ้าจิ๋วเพราะนั้นเนี่ยเรียกว่าแสงเนี่ยไม่ปะทะซึ่งในเกมเนี่ยมันบางทีบางครั้งมันเป็นไปได้ค่ะเช่นบางที Seeker เนี่ยอาจจะอยู่ตรงนี้แล้วบางทีห้องที่เราเล่นน่ะแสงมันไม่มืดพอนะคะซึ่งสมมุติว่า Seeker เนี่ยเขาอาจจะทอยได้สองเขาจะทอยได้หนึ่ง สองแสงเนี่ยไม่เห็นแต่ตา Seeker ตาจริงๆของเราอ่ะแอบเห็นว่าเอ้ยอยู่ตรงนี้แต่ถ้าตราบใดที่ถ้าเราตอนที่เราเล่นแบบมืดสนิทนะแล้วแสงเนี่ยมันผ่านไปแล้วเนี่ยมันไม่เห็นเจ้าตัวจิ๋วอย่างเงี้ยถือว่า Seeker จับไม่ได้นะอ่านะคะ อ่าอันนี้เนื่องจากแบบเวลาที่มันเล่นในความมืดกล้องมันอาจจะแบบว่าเห็นไม่ชัดนิดนึงแต่อันนี้ก็คือเป็นตัวอย่างของการที่เวลา Seeker จะเดินตะเกียงมาอย่างเงี้ยอ่าเราก็จะจับเนี่ยจะต้องจับยังไง ซึ่งแสงเนี่ยเวลาที่มันผ่านเนี่ยเราจะดูในเกมนี้เขาเรียกว่าคล้ายๆดูแบบ line of sight คือดูว่าแสงเนี่ยมันผ่านไปทางไหนเพราะนั้นถ้ามีต้นไม้มาบัง นะคะมันก็จะบังทางเดินของแสงเงาด้วยนั้นสิ่งที่เด็กๆต้องระวังคือนี่ไม่ใช่ว่าพอถึงตาของเราเนี่ย Seeker อยู่ตรงนี้แล้วเด็กๆแบบจะวิ่งอย่างเงี้ยไม่ได้นะเพราะว่าเท่ากับว่าเจ้าจิ๋วเนี่ยก็จะโดนแสงเพราะว่าในเกมนี้เขาห้ามโดนแสงเด็ดขาดเลยเขากลัวแสงมากนะเด็กๆห้ามวิ่งเขาออกมาเจอแสงนะคะอ่า อ่ะทีนี้เรามาเริ่มกันน้องยิงอยู่ทีมเดียวกับมามีใช่ไหมเรามีสี่ตัวตอนนี้ Daddy หลับตาแล้วน้องยิงจะซ่อนตรงไหน เพราะว่า Daddy เขาจะเริ่มได้แค่สี่ที่ใช่ไหมที่เป็นหินสีแดงซึ่งก็คือมีตำแหน่งนี้ ตำแหน่งนี้
ตำแหน่งนี้
ตำแหน่งนี้นี้อ่ะมาน้องยิงสองตัวมันมีสองตัวอ่ะมันมีตัวที่หนึ่ง
ตำ
มันมีตัวที่ ตัวที่สอง สี่ตัวเราห้ามอยู่ที่เดียวกันนะน้องยิงไว้ตรงนั้นเหรอ
มันเป็นแนวอย่างนี้
เฮ้ยอย่าไปบอกดิพร้อมยัง
พร้อมแล้ว
ไหนนะเดี๋ยวกันนะของเราคือตอนนี้เราอยู่ หนึ่งสองจึ๊กสามแล้วก็ตรงนี้ใช่ไหม สี่อุ้ยน้องยิงมันอันตรายมากเลยเกิดดีเข้ามาครั้งนี้นี่ ตรงนี้ตัวหนึ่งไหม อืม โอเค
เพราะว่าอะไรถึงอันตราย
อันตรายเราอยู่ที่เดียวกันมันอันตรายอ่ะถ้าเราพร้อมแล้วนะอ่ะตา Daddy
อืม
อ่ะ อ่ะ
อืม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 
เดี๋ยวพี่เด็กจะเริ่มจากฝั่งไหน
ทอยเต๋าสิครับ เริ่มจากฝั่งนี้แหละ อ่า
ทอยเต๋า
ทอยเต๋านะ
ปิ้งได้เบอร์อะไร
เลขห้าครับ
ห้า
เลขห้า
หนึ่ง สอง สามเจอไหมครับ
ไม่เจอค่ะ
สี่ ห้าโอ้ยังไม่เจอ
เจอไหมเจอเจ้าจิ๋วไหม
ยังไม่เจอยังไม่เจอ
ไม่มีไม่มีเจ้าจิ๋วตัวไหนโดนแสงไฟเลย
อ่าหลับตาต่อ
หลับตาต่อทีนี้หลังจากนี้เราต้องพยายามทำอะไรน้องอิง
ทีนี้ ทำให้เจ้าจิ๋วเนี่ยรอด เพราะว่าถ้า
เราต้องพยายามเอาเขามาเจอกันใช่ไหม
เพราะถ้าจิ๋วจิ๋วพวกนั้นน่ะ โดนไฟเมื่อไหร่เนี่ยแปลว่าจิ๋วพวกนั้นจะอ่ะแข็ง
โอเคอ่ะทีนี้เนี่ยเราต้องระวังไว้คือเราจะไม่ใช่เราจะวิ่งเจ้าจิ๋วยังไงก็ได้ใช่ไหมเพราะว่าเราต้องดูแนวแสงไฟนั้นเพราะนั้นตัวนี้เราเวลาวิ่งไปทางไหนแบบมีวิ่งอันนี้มาแค่นี้แล้วกันตัวนี้วิ่งไหมตัวนี้จะหนีไหม
ห้ามไฟ ได้
มานี่ไหมมานี่ไหม ไหนน้องยิงวิ่งไปไหน
มาตรงนี้
อ่าโอเค
หนูจะขยับนิดหนึ่งค่ะ
จะขยับไหม
เราต้อง ขยับเข้าไปข้างหลัง
นี่ขยับเบาๆเดี๋ยวเดี๋ยวดีได้ยิน
เสร็จแล้วค่ะตาดี ไอจิ๋ว
อ่ะ
เอาเอาต้องปิดงง
ไทย
อะไรได้เลย
สาม
สาม
หนึ่งสอง
หนึ่งสอง
สามนี่วิ่งจะวิ่งเข้ามาแล้ว
อ่า
มองไม่เห็นอะไรเลย ผ่าน
ตาหนูเนี่ยหนูต้องใช้ตัวหนูไป
เดี๋ยวเดี๋ยวทางไหนทางไหนน้องอิงไหนน้องจะวิ่งทางไหน
ขอไปฉี่ก่อน
<laughs>
ต้องขยับ
เรา เราจะขยับไหมหรือเราจะไปที่เดิม
เราไว้ตรงนี้
อ่าโอเคอ่ะ ดีแต่ดีละ พี่เล็ก
จะมี action ลูกเต๋าเขียว
ตึง
หก
หก
ไม่ทำไมถอยได้เยอะจัง
หนึ่ง สอง สาม
ไม่เห็นใครหรอกอุ้ยเราซ่อนอย่างดี
สี่ ห้าโอ้ไม่เห็นอะไรเลย หก
ไม่มีหรอกเราซ่อนอย่างดีเอ้ยอย่าเพิ่งจับ
อืม
ดีหลับตายัง
รับแล้ว
หนูต้อง อันนี้ไม่ได้
ไม่ได้ไม่ได้เพราะว่ามีแสงผ่านเดี๋ยวเห็น
อันนี้หนูจะขยับไปทางนี้
อ่าโอเคนี่เราซ่อนตรงนี้
ตัวนี้หนูจะขยับไปทางนี้
โอเค
ตาดี จุดไฟ
อ่ะ ตามพี่เล็ก
สอง
ไปเท่าไหร่
สอง โอ้ย สองเอง เดินไปไหนไม่ค่อยได้ เพราะมันห้ามเดินถอยหลังจนกว่าจะเจอหินสีเขียว
ใช่หินสีเขียวมันเหมือนต้นมอสอ่ะ
หนึ่ง สองเพราะฉะนั้นเดินได้แค่นี้
อ่า
ไม่เจอใครเลยใช่ไหม
ยังไม่เจอจ้ะ
โอเค
เดี๋ยวฉันอย่างดี อันนี้ไม่มีเงา
โอเคหาไม่เจอ
ถูกต้องไม่มีเงา
ชึบชึบชึบตรงนี้ก็ไม่มีเงา
เฮ้ยใช่หรอ มีดินี่มองดิเห็นว่าเห็นเงาไหมมี
อืม โอเคมาตรงนี้พอตาดดี action ลูกเต๋าเขียว
สาม หนึ่ง สองสามเดินกลับที่เดิม อืม
ตรงนี้มียังมีเงาอยู่
มีเงาเต็มเต็มเลย
ตาดาดี
เราไม่ขยับ
ลอง
เฮ้ยจริงๆเราไม่ต้องบอก
หนึ่ง
ว้า
ก็คงไม่ขยับอีกมั้ง ใช่ไหม
ดาดี
เราจริงๆเราไม่ต้องบอกอะไรเราแกล้งบอกว่าเราขยับแต่เราไม่
ใช่ไหม
เรา
ขยับ
ใช่ไหม
เราขยับ
โอ้โห
<laughs>
อ่ะดีมากสี่ หนึ่งสองสามสี่
อุ้ยไม่เจอดีเราอยู่คนละฝั่งกัน
อะไรวะ
ยิงเร็ว เดี๋ยวไปไหนไปไหนไปได้หรือเปล่า
จากตรงนี้ไปตรงนี้
ไหว อ่ะได้ได้ได้เบาๆเบาๆเดี๋ยวนี้ลูก ข้ามต้นได้เหรอ ข้ามต้นได้เปล่า ดูเช็คแสงสิ
ตรงนี้ได้ไหม
ไม่ได้นี่ไงเห็นปะเห็นเงาปะเห็นเงาแบบมือไม่ไม่ได้อยู่ต้นนี้ได้
เห็น ดาดี ตาดาดี เราอยู่ต้นนี้ดาดีเราอยู่ตรงนี้
อืม ห้า
โดนแล้ว
หนึ่งสอง
เออดีไปทางนู้นแล้ว
สามสี่ห้า ไม่มี ไม่มี อะไรอ่ะหาไม่เจอเลย
ขยับแล้ว
เป็นเด็กก็จะมีความไม่ค่อยจะเนียน
หกหก หนึ่งสอง สามสี่จ้าเอ จ้าเอ
โอ๊ยดูดิเราพยายามหนีตั้งนาน โดนฟรีซอะ
แข็ง
ห้า หกสตันไปสตันไป
อันนี้มันเหมือนแบบ แข่งแล้วน้องยิงเราต้องพาเพื่อนมาช่วย
หนูเอาหนึ่งตัวตัวนี้ โอเคน่าจะไม่มีเงา
อ่ะเช็คเงาสิเปิดปิดไฟปึ๊ดปึ๊ด อ่ะเช็คสิ ไหน ตรงนี้ไม่ได้นะเนี่ยเห็นปะ
ตัวนี้ จุ๊บจุ๊บจุ๊บ
อืมโอเค
ชุบชุบชุบมาต้นตรงนี้
โอเค โอเค
แต่ดดี
มา
หก
หก
ไหน
หนึ่ง สอง สามสี่ห้าหก ไม่มีใครไว้ อะไร อ่ะหลับตาก่อน
ดาดีไปทางนี้ได้ไหม
หมายถึง daddy เหรอ
หนู
หนูเหรอตัวหนูอยู่ไหน
หนูนี่
ได้ดีได้เอ้ยเดี๋ยวนึง ได้เหรออิง ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ ถ้าตอนเพราะว่าตอนนี้น้องอิงอยู่ตรงนี้อ่ะดูเลย เนี่ยน้องอิงอยู่นี่ใช่ไหม แค่น้องอิงแค่น้องอิงแฟบปุ๊บอะน้องอิงก็ อย่างนี้เลยอะ
โดนแล้วอะ
เออ
แต่ดี
เดี๋ยวแป๊บนึงแป๊บนึงตัวอื่นนะน้องอิง มูฟตัวอื่นไหม
ตัวอื่นน้องอิงไม่เลย
แน่ใจ
น้องอิงรู้แล้วตัวอื่นน้องอิงมูฟมาตรงนี้
อ่ะมูฟสิ
กลัวกลัวอยู่ กอดกอด
เอาโม
ดาดีลืมตา
เอ้ยห้าแป๊บนึงแป๊บนึงดีเพิ่งลืมน้องยิงเราไปอยู่ที่เดียวกันไม่ได้
ไอ้
ตัวเดียวกันห้ามอยู่ต้นไม้เดียวกัน
ตัก ตัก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 
ไหน
ตา ตาดาดี
ไหนตอนแป๊บนึงแป๊บนึงน้องยิงอยู่นี่ตัวหนึ่งใช่ไหมนี่ตัวหนึ่ง เมื่อกี้น้องยิงข้ามมาเปล่า
ไม่
โอเค
ตาดาดี
ปิดไฟมีไหม
ดี ดีเจนกี่ช่อง ดีเจนกี่ช่อง
หนึ่ง
หนึ่งช่องน้องยิงหลบหน่อยโอ้ยลุ้น
หนึ่ง ถึงอ้าวจะเอ
<laughs>
จิ๋ว
ตัวนี้มันหลบไม่ทันน่ะมัน
จิ๋ว
เมื่อกี้มันจะวิ่งออกมาก็โดนแสงอุ้ยน้องยิงเราโดนหน้ากากสองตัวแล้วอะ เราต้องวิ่งไปช่วยอะ
อืม นั่นเลย
อาจจะไปเอาพาเขาไปไว้ไหนคะ
นี้มา มามีหนูหนีกลับไปที่เดิมนะ
หนูอย่าไปบอกเดี๋ยวดีดิ หนูอย่าไปบอกว่าหนูหนีไปที่ไหน
หนีมาที่เดิม
โอเค
ตาดีตาดีลืมตา
ปิดไฟไหม ห้ามปิดไฟ
ได้อยู่นะ
หนึ่ง
ไม่ขยับตัวไหนไหม
ตัวนี้เราได้แล้วแต่เราต้อง เราต้องมาตรงนี้ เราต้อง เราต้องไม่เราอยู่ตรงนี้ใช่ไหมเราวิ่งมา มาตรง
ไหนไหนวิ่งยังไงวิ่งระวัง
ไม่หนูวิ่งมาอย่างนี้
ไม่ตรงนี้ไม่ได้เห็นป่ะมันมีแสงตรงนี้มันผ่านตรงนี้มา
เมื่อกี้มามีบอกว่าได้
ได้เหรอแต่ว่านี่เดี๋ยวดีเขาเขาเขาเลื่อนแล้วนะ ไหนเราเช็คแสงอีกทีอ่ะเราเช็คแสงอีกทีเนี่ยน้องยิงแป๊บนึงน้องยิงบังน้องยิงต้องขยับน้องยิงบังเงามันมีมองไม่เห็นเงา
อืม
เออได้ได้ได้ต้นไม้มันบังเงาอยู่
จุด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 วิ่งมาตรงนี้เลย ดาดาดี
อุ้ย
อุ้ย
หนึ่งเดินทีละหนึ่ง หนึ่ง
เดินทีละหนึ่งจะชนะไหมเนี่ย
โอ้โห เฮ้ยเห็น
เห็นใคร
นู่นไง
เห็นเหรอ
นี่เห็นจะจะเลย เห็นจะจะเลยจู่ๆก็แบบ
เฮ้ยดีได้ได้แมสเสียงแล้วน่ะ
สองอัน จู่ๆก็โผล่มา
ก็คือตัวนี้ฟรีซแข็งใช่ไหม
จู่ๆก็โผล่มา
อ่ะแล้วทีเราเล่นกันจบแล้วเรามาลองเล่าให้ฟังบรรยากาศจริงๆอันเนี้ยมันไม่ใช่เกมแรกที่เราเล่นนะหูเราเล่นกันมาหลายรอบมากแต่ว่าทุกครั้งที่เล่นอ่ะเราจะเล่นเป็นทีมไหนคะเราจะเล่นเป็นทีมเจ้า Little Monster ใช่ไหมเพราะน้อง
ส่วน Daddy เป็นทีม Seeker
ใช่เดี๋ยวนี้ก็จะเป็นพี่เล็กก็จะเป็น seeker เป็นคนที่คอยถือตะเกียงแล้วก็แล้วก็แบบว่าเดินตามหา เจ้า Little Monster ของเราเสมอๆอะไรเงี้ยซึ่งจริงๆเนี่ยสำหรับเด็กๆอะค่ะความตื่นเต้นของเกมคือตอนที่แบบคืออย่างเวลาที่พี่เล็กเขาเขาเล่นเป็น Seeker เป็น Lantern อะคือจริงๆเริ่มเกมอะคือเขาเริ่มจากมุมไหนก็ได้ทั้งสี่ทั้งสี่มุมซึ่งเมื่อกี้ที่เราเล่นกันอะเรามี Little Monster สี่ตัวใช่ไหมซึ่งบางทีเราก็ต้องเดาใจว่าเขาจะไปเริ่มมุมไหนบางครั้งหญิงบางหญิงที่หญิงเล่นกับน้องอิงอะบางครั้งเราไปเริ่มในมุมที่แบบด้านไปตรงใจกับเขาพอดีพอเขาเดินโผล่มาโป๊ะอย่างเงี้ยบางทีแค่สองตาแรกก็คือเจอแล้วแบบโดนจับได้แบบเร็วมากต้องแบบโดนขโมยหน้ากากปึ๊ดอะไรอย่างเงี้ยซึ่งหญิงว่าความฟินหรือความตื่นเต้นสำหรับเด็กๆอ่ะมันคือเป็นจังหวะที่พอทอยลูกเต๋าปุ๊บสมมติแบบพี่เล็กทอยได้ห้าอย่างเงี้ยแล้วจังหวะที่เดินไปแบบ
บึง
หนึ่งสองสามสี่ห้า
หนึ่งสองสามสี่ห้าแล้วมันจะแบบลุ้นว่าแบบเขาจะเดินมาไหมสมมติเราหลบอยู่ตรงแบบซอกฝั่งนี้ของต้นไม้อะคือจะอ้อมมาหรือเปล่าหรือจะเดินไปทางอื่นคือมันลุ้นมากอะไรอย่างเงี้ยหรือบางทีเดินแล้วแบบโป๊ะจ้าเอ๋เจอแล้วอะไรอย่างเงี้ยแบบต้องแบบถอดหน้ากากให้อะไรเงี้ยเออหญิงว่าจังหวะที่ความลุ้นของเกมเป็นอะไรที่แบบเออเล่นกับเด็กๆแล้วแบบอินอะจริงๆเราเคยเล่นเกมแรกตอนนั้นเราเล่นเราเล่นที่ร้านแต่ว่าเราเล่นกับเล่นกับพี่ๆ game master ในร้านมันก็สนุกแต่ว่าหญิงว่าคนละ feel กับเล่นเด็กๆเลยคือ
เล่นกับเด็กๆฮากว่า
เล่นกับเด็กๆเออมันมีความแบบโอ้ย
เพราะว่ามันจะมีความ bluffing แบบเด็กๆใช่ไหม
มันก็จะมีความแบบสมมติแบบน้องอิงเขาก็จะทีเขาก็จะรู้สึกว่ามันเดินไม่ได้หรือว่าไปทำอะไรเดินตัวไหนไม่ได้เลยแล้วเขาก็เหมือนแบบแล้วเขาก็พยายามจะเดินแล้วบางทีเขาเดินเสียงดังเพราะฉะนั้น Seeker เขาจะรู้เลยว่าจริงๆอยู่ตรงนี้หรือบางทีเขาไม่เดินแล้วเขาบอกว่าหนูเดินแล้วค่ะคือแบบเป็นเป็นการแบบเขาเรียกว่าอะไรสำหรับเด็กๆมันคือเป็นการโกหกที่ไม่เนียนอะแต่เราสำหรับผู้ใหญ่เราก็รู้สึกว่าเออมันมันเล่นแล้วมันก็มันก็น่ารักดี รอบหน้าหนูอยากลองเป็น Seeker มาดูไหมคะ
เปลี่ยนกันบ้างไหม
ไม่เอา Seeker
ไม่เอาเหรอ
สนุกดีนะ
อ๋องั้นเดี๋ยวคราว
ผมไม่อยากเป็น Seeker
งั้นเดี๋ยวคราวหน้าหมามีสลับเป็น Seeker ให้
อืม
ผมอยากเป็น Little จิ๋ว
สำหรับเกมแรกๆอะค่ะหญิงว่าเด็กๆเนี่ยอาอาจจะต้องมีผู้ใหญ่เนี่ยจะต้องช่วยดูช่วยเพราะว่าแรกๆที่เวลาที่เขาเดินแล้วเขาจะหนีอะใช่บางทีเขาอาจจะยังไม่เข้าใจว่าเอ้ยการที่เดินแล้วแบบเหมือนแบบตรงเนี้ยมันเดินผ่านได้หรือเปล่าเพราะฉะนั้นน่ะการที่เล่นห้องยิ่งมืดเท่าไหร่จะยิ่งดีเพราะว่ามันจะเห็นเลยว่าแสงเนี่ยมัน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 ตรงนั้นมันเดินผ่านได้ไหมมันมีเงาหรือเปล่าซึ่งเราสามารถใช้นิ้วเราอะ
เดินผิด อ่า มันทอดผ่านหรือเปล่า
point ไปเพื่อจะจิ้มเพื่อจะดูว่าเอ้ยมันมีเงาผ่านได้ไหมอะไรเงี้ยโอ้โหเล่นห้องวันนั้นเราเล่นกันในห้องนอนแล้วเราปิดมืดสนิททุกด้านนะโอ้โหคือเล่นแล้วก็ตลกมากสนุกดี
อืม
อ่าใช่ไหมคะ
แล้วทีม Seeker ก็แพ้
ซีมซิก็เราชนะหรือเราแพ้
แพ้
ไม่คราวก่อนนะเราแพ้ตลอดเลยน้องอิงเราโดนจับได้ตลอดเล่ย
ใช
ไม่ใช่คราวนั้นน่ะยังไม่รู้ Seeker หรือเรารู้ไม่รู้
Seeker หรือเรา มันจะมีบางเกมเราก็เล่นไม่จบนะ คือมันอย่างอย่างวันอย่างวันเนี้ยเมื่อกี้ที่เล่นอ่ะจริงๆเกมเมื่อกี้ที่เล่นคือเกมค่อนข้างนานเลยเพราะว่าพี่เล็กอะเขาทอยไม่ดีคือทอย
อือฮึ
<laughs> ทอยได้แบบได้หนึ่งได้สองคือแบบเอ้ยเดินชิลมากแต่ว่าไม่ไม่ได้แปลว่าคือทอยไม่ดีแต่ว่าฝั่งเราชนะนะฝั่งเราคือเราก็ไม่คืออย่าง
เดินไม่ได้
เออเราก็เดินไม่ได้คือไม่มีทางหาทางที่จะแบบมาเจอกันแบบลำบากค่อนข้างลำบากพอสมควรอะไรอย่างเงี้ยเออก็ หญิงว่าเป็นหนึ่งอีกหนึ่งเกม Bedtime Story ซึ่งเล่นกับเด็กๆสนุกดีค่ะ จริงๆคนที่เล่นเป็น Seeker บางรอบนี่พี่เล็กเล่นเล่นเสร็จนี่คือ
เล่นเสร็จหลับเลย
เล่นเสร็จก็คือ
ดีมาก
นอนไปเลยเพราะบางทีเราคุยกันนานมากว่าแบบเฮ้ยเราจะไปซ่อนตรงไหนเราไปทางนี้ไหมแล้วเราก็คุยไม่จบสักทีเราตกลงกันไม่ได้ว่าเราตกลงจะไปยังไงดี
คอหัก
เราขอแบบอุ้ยขออ้อมต้นไม้มุมนี้ไม่เราขอไปอีกมุมนึงเราแบบขอไปเลี้ยวอีกสองมุมแล้วก็เราก็แบบสุดท้ายเราก็โดนจ่าเอ๋อยู่ดีอะไรเงี้ย
อืม
ก็อยากให้ลองเล่นกันค่ะสำหรับตัวนี้ Shadow in the Forest ตัวนี้มันบอกว่า Play in the Dark Strategy Game ใช่ไหม
ใช่ลองไปดูกัน
อ่าอันนี้เป็นคอนเซปต์ของชื่อกล่องค่ะอ่าแล้วเดี๋ยวไว้เดี๋ยวครั้งหน้าเดี๋ยวเราจะหยิบเกม
อือฮึ
Bedtime Story เกมไหนมาเล่นกับเด็กๆกันรอติดตามนะคะวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ฝากติดตามรีวิวของเราด้วยนะคะทุกวันพฤหัสแล้วก็วันเสาร์อย่าลืมกด subscribe แล้วก็กดกระดิ่งจะได้ไม่พลาดทุกการติดตามของเราสำหรับวิดีโอล่าสุดติดตามได้ที่นี่เลยค่ะ